พาเพื่อนๆมาดูปลาที่สวนค่ะ ปลาก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ ลูกปลาก็เริ่มออกลูกเยอะขึ้นค่ะ ปลาก็เริ่มโตแล้วค่ะ ปลาเยอะค่ะ ปลานิลค่ะ มีปลานิล ปลาหมอ ค่ะ ปลาสลิดค่ะ ปลาสลิดก็มาปล่อยนะคะ แล้วก็ปลากด ปลากายนะคะ ก็ปลูกแต่ปลาสลิดยังมองไม่เห็นเลย ไม่เห็นมีแต่ปลานิล เห็นแต่ปลานิลนะคะ ที่บ่อ ปลาลมดีมากค่ะ ลมดีมากเลยค่ะ ที่สวนนะคะ ลมดี ปลาก็มันดูปลาก็เพลินๆดีนะ มีปลาไอ้นี่ด้วยปลาโอ้ลมแรงมากเลยค่ะ <laughs> ลมแรงเลยลมแรง ลมแรงเนี่ยดูปลาก็เพลินดีนะคะ ก็มีความสุขดีนะคะ ปลาก็เหมือนว่ามีลูกปลา มีลูกปลาออกใหม่ด้วยนะคะ ก็ที่ที่บ่อก็มีการเอาหอยมาปล่อยด้วยนะคะ หอยอืมนะคะหอย หอยขม หอยเชอรี่อย่างเงี้ยค่ะ เอามาปล่อย ปลาก็มีการมาออกออกลูกเป็นฝูง ปลาก็ยุบยับยุบยับนะคะ ปลาก็เริ่มโตแล้วค่ะ ออกลูกหลายเราว่าหลายรอบแล้วนะคะ มีหลายไซส์หลายขนาดนะคะบางตัวก็เริ่มโตแล้วนะคะ ลูกปลา ปลาก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็มีการ เอ่อ เอาหอยขมมาปล่อย แล้วก็มีหอยเชอรี่นะคะ ค่ะ ก็มีปลาลูกหอย หอยขมก็เริ่มมีลูกหอยนะคะ ขยายพันธุ์เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ปลาที่สวนค่ะ มานั่งดูปลาก็เพลินๆดีนะคะ นะคะ ค่ะ ก็มีความสุขดีนะคะ มาชมปลาให้อาหารปลานะคะ ก็มีความสุขไปอีกแบบนะคะ อยู่แบบเงียบๆอยู่ส่วนตัวนะคะ ไม่วุ่นวายกับใครค่ะ วุ่นวายกับคนอื่นเยอะก็วุ่นวายเกิน ชีวิตก็วุ่นวายนะคะ มาอยู่กับตัวเอง อยู่กับธรรมชาตินะคะ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ไม่ต้องรับรู้ปัญหาอะไรกับใครมากมาย ปลาโอ้เยอะเลยค่ะ <laughs> เพลินๆค่ะ ขอบคุณนะคะ